สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมา ดูพืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า มะก่องข้าวนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาถอนเขานะคะ ถอนลำต้น เพื่อเอาไปผึ่งลมให้แห้งนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ จะมีแรงถอนหรือเปล่าไม่รู้เลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาเริ่มมีเม็ดแก่บ้างแล้วนะคะ ก็เป็น สมุนไพรที่สมบูรณ์แบบที่เราสามารถที่จะถอน เอาไปทำเป็น สมุนไพรเพื่อ รักษาอาการเจ็บป่วยของแต่ละคนที่เป็นนะคะสำหรับต้นมะก่องข้าวนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะคะนี่ค่ะ ก็จะต้องถอนหมดนะคะ เพราะว่าเขาสมบูรณ์เต็มที่ที่จะ เก็บไปเป็นสมุนไพรแล้วนะคะ คือมีต้นมีดอกมีราก มีลูก แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่เรียกว่าสมุนไพรทุกชนิดนะคะ ถ้าจะเก็บก็คือต้องเก็บให้สมบูรณ์แบบแล้วถึงจะเก็บได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้มี ผู้ที่ มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะคะ ต้องการก็เลยจะเก็บส่งให้นะคะ ก็คือต้องต้องตัดแล้วก็ผึ่งลมนะคะ ห้าม อันนี้ก็ แนะแนวเป็นความรู้นะคะว่า ห้ามตากแดดนะคะ สมุนไพรทุกชนิดนะคะ ต้องผึ่งลมให้แห้งนะคะ ในที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราแต่ไม่ตากแดดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตากแดดสรรพคุณของเขา ก็ จะลดลงไปตามกาลเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ของคนโบราณที่บอกบอกต่อกันมานะคะ <coughs> เพราะว่าไร่วงพยอมเองก็ได้บอกหลายครั้งนะคะ ว่าไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นคนที่หาสมุนไพรให้กับคนที่ต้องการได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาถอนกันนะคะ เพื่อตากแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะคะ มีบาง บางท่านนะคะ ก็บอกว่าทำไมไม่ทำบดขายใส่แคปซูล อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะบอกเป็นแนวทางกับคนที่คิดจะทำนะคะว่า การทำสมุนไพรที่สำเร็จรูปสามารถรับประทานได้นั้น ต้องขออย.ก่อนนะคะ การขออย.นั้น ต้องมี เครื่องบด ที่ สามารถบรรจุ ผลิตภัณฑ์เป็นแคปซูลได้ ในต่อวันนะคะ หนึ่งหมื่นเมล็ดถึงห้าหมื่นเม็ดนะคะ สำหรับในบ้านในครัวเรือนนะคะถึงจะขออย.ได้ แต่ถ้า ทำ เล็กๆน้อยๆ ร้อยครึ่งร้อยพันครึ่งพันนี้ไม่สามารถที่จะขออย.ได้นะคะเพราะการขออย.นี้จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมได้บอกมาก็คือ ให้เป็นความรู้นะคะเพราะบ้านไร่วังพยอมได้ไปติดต่อ ขออย.เพราะว่ามีคุณยายข้างบ้านนั้น ได้ทำ แคปซูลของ ขมิ้นชัน ของว่านชักมดลูก ของฟ้าทลายโจร อยู่นะคะ ก็จะไปขอให้คุณยาย แต่ก็ทาง สาธารณสุขนะคะก็ได้บอกมาว่าถ้าทำน้อยไม่จำเป็นต้องขอเพราะปกติคุณยายก็ทำส่ง สาธารณสุขของอำเภออยู่แล้วนะคะ ก็คือต้อง สะอาดปลอดภัยทุกๆอย่างนะคะ ปลอดภัยปลอดโรคนะคะอันนี้ก็จะบอกเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะกับประสบการณ์ที่บ้านไร่วังพยอมได้ไปเดินเรื่องขออย.นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการถอนทั้งรากทั้งโคนแล้วก็ ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้านะคะตามที่เขาต้องการนะคะ เขาต้องการชนิดไหนถ้าเรามีเราก็ จะทำให้ แห้งแล้วก็ส่งไปนะคะหรือบางชนิด เราไม่มีเวลาแล้วก็ส่งให้ฟรีก็จะส่งเป็นสดนะคะ ภายในวันเดียวถึง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็คือต้องให้เขาเป็นคนออกเองแต่เราให้ ให้วัตถุดิบก็คือเป็นสมุนไพรชนิดนั้นๆนะคะ แต่ก็มีบางคนอีกเหมือนกันนะคะที่ ขอแล้วขออีก ขอแล้วเอาไปขายนะคะก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีกำลังถอนขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าต้นนี้ สูงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าเขาสูงขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะกล่องข้าวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ หรือว่าต้นครอบฟันสีนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องถอนแล้วนะคะ ถ้าถอนไม่ออกก็จะต้องใช้มีดฟันนะคะแล้วก็ ใช้ขุดรากเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฮึบ ฮึบ โอ้ ไม่ออกแน่ๆค่ะ เดี๋ยวต้อง ใช้ตัด ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ตัดต้น ของต้นครอบฟันสีหรือว่ามะกล่องข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ เหลือเป็นตอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องใช้ชะแลงหรือว่า เสียมขุดหน่อกล้วยนะคะมาขุดเอารากเขาออกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้รากของเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นของเขานะคะนี่ค่ะ ใหญ่แล้วก็สูงยาวมากๆนะคะนู่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายเอาไปผึ่งลมไว้ในร่มนะคะ เพื่อให้ใบ แล้วก็ลำต้นของเขาแห้งนะคะก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะถ้าแดดดีๆไม่ครึ้มนะคะ ที่แดดดีๆนี่ก็คือเราตากไว้ในร่มนะคะ ก็จะเป็นหลังคา สังกะสีแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะตากไว้ข้างล่างเราก็จะทำแคร่วางแล้วก็ตาก พวกสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่ลมสามารถเดินสะดวก ได้นะคะแล้วเราก็ จะได้สมุนไพรที่ดีอีกขนาดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะแค่ตัดก็เหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องมาขุดรากอีกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ